ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StopsGame หยุดหัวใจไว้ที่เกม
สวัสดีพี่ๆทุกคน ฝากกดติดตามคุณเอ็มช่องเล็กแต่อย่างอื่นใหญ่กันด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ
มาเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะพาทุกคนจบบอส เพราะว่าคลิปก่อนหน้านั้นเนี่ยพาไปจบบอสตัวเดียวคือบอสสุดท้ายกังขาดัน Infinity เราใช้มือปืนเซตผมจะใส่เป็น2เซตนะครับก็คือเซตกิจกรรมอะเนาะ แล้วก็จะเพิ่มตัวนี้ครับ APD 1 แล้วก็ตัวนี้เป็น APD 1 นะอาจจะพูดเร็วหน่อยนะเดี๋ยวมันจะไม่จบดัน <laughs> แล้วก็ ส่วนมัฟนะครับเป็นมัฟหนอน AG แล้วก็เทมเด็กนะซึ่งตรงเนี้ยมันได้เลือดเพิ่มครับแต่ว่าจริงๆเพื่อนๆเอาของในกิจกรรมก็ได้ครับแต่ของในกิจกรรมอ่ะบวก9 2ชิ้นนี้มันก็เท่ากับ 20M เนาะ 20M เนี่ยอาจจะจัดงบมาซื้ออันนี้แทนก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะครับเลือกได้2แบบ
เติมเกม Lineage 2 Mobile ในราคาถูกที่สุดได้แล้วที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเอง เข้าไว เติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์และยังมีบริการเติมเกม MMORPG เกมอื่นๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับแพ็คแถมเพิ่ม แถม point สะสมลดสูงสุด 25%เติมเกมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมบนไลน์มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย เติมเกมถูกเข้าไว ผ่อนได้ แถม point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น
ทีนี้อีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตของเขาเรียกว่าเซตหมวกเขียวนะครับเป็นเซต4ชิ้นของกิจกรรมจะบอกว่าฟรีก็ได้ครับตัวนี้ถือว่าทำให้เราเนี่ยดัน APD ได้สูงสุดที่193ตลอดเวลาครับ เพราะว่าที่เนี่ยมันต้องใช้ครับแต่ตอนแรกอ่ะเรายังไม่สลับนะเราจะใช้แบบนี้ไปก่อนครับก็คือว่า ผมจะใช้เซต หมวกระเบิดปกตินะครับแล้วก็ใช้กระสุนเป็น Holy แล้วก็กด skill Platinum นะฮะ แล้วก็กดโยนเหรียญนะครับแบบนี้ เราจะวางมาเมื่อกี้ผมลืมเอา trap มา <laughs> โยนเหรียญนะครับแล้วก็เดินเข้าไปสมมติดูตรงนี้เนาะ มาเสร็จแล้วเราก็วาง trap นะครับปุ๊บรอให้บอสมันมาเข้ามาใกล้ๆนะครับก็กดระเบิดตุ้มแล้วก็สไลด์หนีไปใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบเดิมเนาะโยนเหรียญนะครับรอ reload reload ได้แล้วครับแล้วก็เดินมาวาง trap ยิงบอสให้มันเดินมานะครับ ยิงบอสนี่ มันวางไฟแล้ว รอให้มันเดินมานะฮะ เฮ้ยรอให้มันเดินมาโหมันช้ามากเลยระเบิดเราไม่ได้เอาโหหมดระเบิดหมดก่อน ทำไมวาง trap ใหม่เดินมาอุ้ย โดนเขาให้นะฮะไม่เป็นไร เรามาระเบิด เอ้ย เกือบ <laughs> โอ้โห แต่ถ้าจังหวะดีตอนมันไล่เราออกมาก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวใหม่นะ โยนเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราก็วางแถบ วางแถบปุ๊บ นี่ไหมถ้าเราสไลด์ออกมาจะไม่ค่อยโดนอะไรนะครับ โหมันเนี่ยผมว่าบอสเสือมันลำบากตรงที่ว่ามันชอบวางแถบเสียเวลานะมันวางระเบิดมันอ่ะ แล้วก็ยิงบอสมันมาเดี๋ยวมันเดินมาหาเราเองนะฮะ เดินมายัง บุ้มแล้วก็สไลด์ไปนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับจริงๆเลือกสัก1 ใน 3ได้นะฮะ วางแถบ เดินมาเดินไปไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวมันจะไล่เวทก่อนนั่นเห็นไหม วางระเบิดตูมโดนป่ะนะไม่รู้นะฮะขอปั๊มก่อนนะครับ คือตอนที่มันไล่อะเราต้องสไลด์ออกมาครับถึงจะไม่โดนนะ แพลทินัมฟืบโยนเหรียญ ปั๊บ วางแถบ ยิงมัน ให้มันมาให้มันมา ให้มันมาเนี่ยมันชอบได้เวทเห็นไหม ผมเซ็งตรงนี้ <laughs> โอ้ย เกือบตายเกือบตาย <laughs> จะรอดเปล่าวะ แต่บางจังหวะก็ไม่ได้ปั๊มเลยนะเอางี้เราจะยิงสักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับยิงครึ่งหนึ่งแล้วกันเนาะ อีกแล้วเห็นไหมถ้าเราไล่หลบก่อนไม่เป็นไรนะครับ เอางี้ผมว่าวางแถบสไลด์เข้าไปหามันเลยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะแพลทินัมอัลต้า โอเคมา เดี๋ยวลองนะครับ อยู่ไหนละ สไลด์เข้าไปเลยวางแถบกดระเบิด อาจจะต้องแบบนี้เลยครับแล้วสไลด์หนีนะแบบนี้น่าจะดีกว่า พยายามหา วิธีการให้แล้วกันนะครับรอ reload แป๊บนึงฮะ โอเค reload ได้นะครับแพลทินัมอัลต้า โยนเหรียญนะครับสไลด์ไปหามันเลยนะ สไลด์ไปหามันครับ ตัวนี้สไลด์ไปหามัน ฟึบวางแถบกดระเบิดสไลด์หนีอย่างนี้ดีกว่านะครับ เอางี้ เท่าไหร่แล้วตอนนี้เลือดมันครึ่งนึงแล้วเดี๋ยวเรารอสัก แพลทินัมอัลต้าเฮ้ยอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา <laughs> โอเค แล้วก็สไลด์ไปหามัน เอาสไลด์ไปมันวางกดระเบิด นี่แหละ โอเคยังโอเคยัง เดี๋ยวอีกสักดอกหนึ่งอีกสักดอกหนึ่ง แพลทินัมอัลต้า ปึ๊บโยนเหรียญ reload เสร็จแล้วไปสไลด์ไปหามัน วางแถบระเบิด เพราะมันเดินช้าครับจริงๆเราไม่ต้องวางไกลก็ได้ เพราะมันไล่เวทใส่เห็นไหมแบบนี้ดีกว่าเนาะทีนี้ผมจะยิงแล้วนะครับผมจะ ตั้งเซตอุปกรณ์เปลี่ยนเป็นเซตเขียวแล้วนะครับ โอเคเซตเขียว ให้เรากดตอนนี้ APD ผมอยู่ที่193ตลอดเวลาเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะกดใบน้ำนะครับก็คือเคลือบอาวุธให้เป็นน้ำนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็จะ ยิงไกลนะทีนี้ กด Eternal Chain นะครับกด ขอปั๊มหน่อยนะ แล้วก็กด เปลี่ยนกระสุนก่อนครับลืมไปเปลี่ยนกระสุนก่อนนะเอาใหม่นะเปลี่ยนกระสุนเป็นตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็กดใบน้ำ นะครับอย่างนี้เลยนะแล้วก็ ผมรำคาญลูกน้องมันจะเลยวะ <laughs> เสร็จแล้วก็กด Hot Barrel นะครับโยนเหรียญรอไว้โอเคยิงไกล นะครับสังเกตไหมครับดอกเอาไม่รู้เห็นเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ มันกำลังเดินมาครับยิงประมาณคิเบิ้ลประมาณ 2-4,000 นะครับเห็นไหม นี่ ก็แบบนี้ครับถ้าจังหวะดีๆหน่อยมันก็ไม่เดินหรอกครับนี่ แล้วแต่จังหวะนะครับ ยิงแบบนี้เลยอันนี้จะอยู่ที่ คี2,000คี3,000นะครับแล้วก็เบิ้ล4,100 4,200นะครับ เวลาสไลด์พยายามสไลด์ข้างๆเนาะ นี่ ก็ทำแบบนี้วนไปครับไม่ได้ยากอะไรอุ้ยยิงผิดตัวเดี๋ยว โอเค นี่ อย่าลืมนะไม่มีหน้ากากดินนะครับไม่มีของอะไรเลยครับของกิจกรรมล้วนๆนะฮะ ถ้าเราเคลือบน้ำแล้วเนี่ยยิงตัวนี้ไม่ยากครับเห็นไหมไม่ยากไหม แต่วางระเบิดให้ใช้แบบหลังทำแบบหลังเห็นไหมเมื่อกี้เราแทบไม่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อเลยนะครับ นี่ก็คือเป็นวิธีการจบบอสตัวเอ็ดการ์เนาะ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch 2 แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย